ก็เป็นบรรยากาศที่แบบดีนะดูแล้วมันแบบโอ้ทุกข์ใจแบบมานานมากในยุคของอโมริมมันไม่เห็นอะว่าเวลาที่เล่นแล้วมันฟุตบอลสนุกหรือมีความเป็น manchester united ยังไงคนอาจจะบอกว่าทำไมวะความเป็นแมนยูมันก็คือทีม manchester united มันก็เป็นทีมนี้อยู่แล้วอะทำไมต้องไปหาคำตอบว่ามันต้องเล่นแบบนั้นแบบนี้ผมเนี่ยอาจจะทันในช่วงที่แมนยูมันรุ่งโรจน์มากๆแล้วก็ณตอนนี้มันก็ล้มลุกคลุกคลานมา13 ปีละแป๊บเดียวเนาะคือเรารู้อะว่าโค้ชแบบไหนที่มันจะทำ manchester united ได้ซึ่งแมนยูไม่ได้เอามาโอเคคาริกเนี่ยถามว่าใช่ไหมในความต่อเนื่อง2เกมเนี้ยมันมีคำตอบอยู่2อย่างแล้วสื่อในต่างประเทศเนี่ยเขาชวนคุยเรื่องนี้ We are back มันหมายความว่าเรากลับมาได้แล้วเราชนะแล้วคำว่าชนะของแมนยูเนี่ยมันสื่อสารได้หลายอย่างครับด้วยความที่ United DNA เนี่ยมันถูกฝังอยู่ในใจของนักเตะรุ่นเก่าๆถ้าเราสังเกตนะเขาชอบพูดว่าถ้าแมนยูเล่นไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ DNA ของแมนยูโค้ชคนนี้ทำแบบนี้ไม่ได้แบบนั้นไม่ได้ความเป็น DNA ของแมนยูเนี่ยมันจะถูกพิสูจน์ออกมาได้ค่อนข้างง่ายในช่วงเวลาหนึ่งคืออะไรไหมช่วงที่แมนยูวิกฤตแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไปเอาคนข้างในสโมสรที่อาจจะรู้จักแมนยูมากน้อยเคยเล่นในบางช่วงเวลาเข้ามากู้วิกฤตสิ่งนี้คาริกทำให้เห็นแล้วแต่วันหนึ่งฟุตบอลมันจะมีทางของมันครับทางที่คุณต้องทำเนี่ยคุณจะเอามารวมกับความเป็น United DNA ได้ยังไงเพื่อให้คำว่า we are back มันไปต่อนี่คือเรื่องที่ความเป็นปีศาจแดงกับซิตี้กับอาร์เซนอล2เกมนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งทำไมที่เมืองนอกเขาถึงใช้คำว่า we are back เพราะว่าสถานการณ์มันครบแล้วครับจาก2เกมเกมอาร์เซนอลคือเราโดนนำกลับมาตีเสมอแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็มาแซงเอาชนะและมันเป็นช่วงเวลาแบบนาทีทองเราไม่ค่อยเห็นแมนยูในเกมแบบนี้นานมากคือมันจะต้องมีเกมอะไรแบบนี้เล่นดีหรือเปล่าไม่รู้ผิดพลาดในระหว่างเกมหรือเปล่าไม่รู้แต่คนดูสนุกแล้วรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือแมนยูเดินออกจากสนามแล้วไม่เสียดายแพ้ก็คือแพ้ชนะก็คือชนะถ้าคาริกซึมซับมันได้แล้วเคยอยู่ในบางช่วงเวลาเนี่ยผมคิดว่าวันนี้คาริกก็ทำให้เห็นซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าผู้เล่นน่ะเขาสู้ขนาดไหนโค้ชถึงออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าไม่ต้องให้เครดิตผมนักบอลเอาไปเต็มๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงครับเราคิดว่านักเตะชุดเดิมที่อโมริมทำเนี่ยทำไมมันสะเงาะสะแงะอย่างแล้วทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ยมันเปลี่ยนภายในเวลาเพียงแค่เกือบ2สัปดาห์แล้วอาร์เซนอลเขาทำบอลมากี่ปีของอาร์เตต้า 3-4 ปีอ่ะเขามาแพ้ถามว่าแพ้ราบคาบไหมผมว่าถ้าอาร์เซนอลเล่นจริงๆแล้วแมนยูไปแลกเละแมนยูเละครับแต่แมนยูเล่นแบบรู้จังหวะมากยิ่งขึ้นอันเนี้ยมันคือความเป็นแมนยูในสมัยก่อนแมนยูไม่ใช่บอลบุกครับคนจะบอกว่าแมนยูเป็นบอลบุกมันแมนยูเป็นบอลสวนมันครับสวนแล้วหมัดมันหนักในตอนนั้นนะครับซึ่งในยุคนี้อาจจะกลับไปเป็นแบบนั้นได้เพราะอะไรทุกๆทีมไม่ได้กลัวแมนยูแต่ตอนนี้สายตามันจับจ้องแล้วเกมต่อไปขอให้หนึ่งนัดของคาริกจะได้รู้ว่าถ้าคุณเจอคู่ต่อสู้ที่มันไม่ใช่ทีมแบบนี้ที่เขาไม่ได้พร้อมจะแลกกับคุณไม่ได้พร้อมจะกดคุณเนี่ยคุณจะเล่นแบบไหนซึ่งเป็นปัญหาของแมนยูมาตลอดเกมกับซิตี้เนี่ยอีกอารมณ์หนึ่งเห็นชัดเจนถูกไหมคือเล่นแล้วมันดูจะบอกว่าเหนือกว่าคงไม่ใช่แต่จังหวะทุกครั้งที่สวนกลับอ่ะมันมีเสน่ห์มันมีพลังของมันเรื่องนี้คือเรื่องที่เราไม่เห็นในยุคของอโมริมสิ่งที่คาริกกลับมาในรอบนี้เขาก็เลยรู้ว่าปัญหาของแมนยูอ่ะมันคืออะไรและจะแก้ในช่วงเวลานี้จะแก้ยังไงอาจจะมีแพ้บ้างชนะบ้างก็ว่าไปตามวันฟุตบอลแต่วันนี้คำว่า we are back มันค่อนข้างชัดเจนแล้วว่านี่คือบรรยากาศที่แฟนแมนยูอยากได้